สวัสดีครับ พบกับรายการ TMB One Click One Minute ทันโลก ประจำวันจันทร์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ ค่าเงินบาทเริ่มแข็งค่าขึ้นมาในระดับ สามสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามห้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ และในเช้าวันนี้ซื้อขายอยู่ในระดับ สามสิบห้าจุดศูนย์ห้า บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ นักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มกลับมาลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยง แล้วก็ลดความสนใจในเรื่อง Brexit ลงแล้วนะครับ และในสัปดาห์นี้เรามองว่านักลงทุนจะเริ่มคลายความกังวลในปัญหาการเมืองของยุโรป และจะยังเข้าลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงต่อไปนะครับ จากความเชื่อที่ว่า ยู เค และ อี ยู จะสามารถหาข้อตกลงกันได้ในเร็ววันนี้ ส่งผลให้น่าจะมีเงินลงทุนไหลเข้าสู่ตลาดเอเชียต่อนะครับ และทำให้สกุลเงินตลาดเกิดใหม่น่าจะแข็งค่าขึ้นด้วย อย่างไรก็ตามสิ่งที่น่าจับตามองในสัปดาห์นี้คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในวันศุกร์นะครับ ซึ่งถ้าออกมาดีก็มีความเป็นไปได้สูงที่ค่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นกลับมาเช่นกันนะครับ โดยรวมเรายังมองว่าค่าเงินบาทมีแนวโน้มแข็งค่าขึ้นในวันนี้และสัปดาห์นี้นะครับ โดยคาดว่ากรอบค่าเงินบาทในช่วงสัปดาห์จะอยู่ที่ระดับ สามสิบสี่จุดเก้าศูนย์ ถึง สามสิบห้าจุดสามศูนย์ บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ขณะที่กรอบค่าเงินยูโรจะอยู่ที่ระดับ สามสิบแปดจุดศูนย์สี่ ถึง สามสิบเก้าจุดห้าสี่ บาทต่อยูโร และค่าเงินเยนจะอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดสามสามหกหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสามสี่แปดศูนย์ บาทต่อเยน แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ